ใช้แปรงสีฟันเก่าในการทากาวครับ
โอเคกาวข้นกว่าเดิม
ส่วนหัวเรียบร้อย
มันเจ็บ ตรงนั้นห้ามหย่อนเลยไม่งั้นสายดุกดิกดุกดิกแน่ตัวถ่วงนี่นะ
ด้านหลังก็จะไม่ค่อยสวยเหมือนผ้าร่มสีนะแต่ว่าเรื่องของความคงทน สีเนี่ยคงทนใช้ได้เลยผ้าร่มประหลอด ตัวนี้สีเหลือง กระพือกระพือ ใส่ผู้ครับ เป็นริบบิ้นผ้า สีชมพู ริบบิ้นผ้านี่ก็ทนดีครับ
ตัวใหญ่มากเลยอะกี่เมตร
ร้อยแปดสิบเซน
ใช่หรอ
ร้อยแปดสิบเซนเนี่ยคือ
จากตรงไหน
ไม้กลาง
อ๋อ
ไม้กลางกับปีกอะ ไม้กลางกับไม้ปีกอะมาร้อยแปดสิบ ว่าวจุฬา ร้อยแปดสิบมันเลย มันจะสูงกว่าร้อยแปดสิบ มันน่าจะเกือบ เกือบสองเมตรอะ
พอตั้งแล้วอะ
ใช่มันขาไงขามันยื่นยาวไปอีกไงตัวเอง
อืม